สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วผมผมนกช่อง Nokranger ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปแนะนำเกมครับผม ก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เนี่ย ก็จะมีเกมที่เปิดให้ Close Beta นั่นก็คือเกม Chrono Odyssey ครับผม เป็นเกมแนว MMORPG Open World ครับผม ที่โลกทุกในพื้นที่เนี่ย จะต่อกันหมดเลยครับผม อ่า เป็น Open World ไร้รอยต่อทอเต็มผืน หลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ เฮ้ย ไม่ใช่ครับผม ล้อเล่นครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าเป็นเกม MMORPG ที่เป็น Open World ครับ อ่า คีย์หลักของเกมนี้เนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบอวกาศเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แต่เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ครับผม อ่ะ อย่างแรกครับผม สิ่งที่คุณควรรู้ครับ ที่จะมาใน Closed Beta นี้จะมีราวๆประมาณ สิบหก อย่างครับผม ที่ผม list มานะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ สิบห้า สิบหก อย่าง อย่างแรกที่คุณควรรู้เลยก็คือระบบ dungeon ครับ ต้องบอกว่าระบบ dungeon เนี่ย เรียกว่าจะเป็นแกนหลักหรือหัวใจสำคัญของเกมแนวๆนี้เลยก็ว่าได้ครับผม ซึ่งเจ้าตัวระบบ dungeon ของเกม Chrono Odyssey เนี่ย ก็แบ่งมีทั้งแบบโซโล่ มีทั้งปาร์ตี้ มีหลายแบบ มีทั้งแก้ puzzle มีทั้งตีมอน อะไรแบบนี้ มีหลายๆอย่างมากๆ สำหรับคนที่ชอบอะไรแบบนี้ก็น่าชอบว่าผมมีอะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ อ่ะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวระบบ World Quest ครับผม ระบบ World Quest ก็ถ้าเทียบกับหลายเกมก็ระบบจะเรียกว่าระบบ Quest ทั่วไปได้ไหมก็อาจจะเรียกได้ครับ อ่า Quest ลับ Quest ระบบเสริม Quest อาชีพ หรือ Quest อะไรก็ตามแต่ที่พอจะนึกออกครับผม เราจะเรียกระบบนี้ว่าระบบ World Quest ครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ต่อไปครับผม อ่า อ่า ต่อไปก็เป็นเจ้าตัว Time Portal ครับผม ตัว Time Portal เนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบจุดวาร์ปครับผม ที่เราสามารถวาร์ปเข้าไปในอดีตหรืออนาคตก็ได้ครับผม แต่เรา Portal เนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน monster ที่แตกต่างกัน สามารถใช้เจ้าตัว Chrono Tractor เนี่ยใช้ในการเปิดหรือว่าเสริมพลังให้กับมันได้ครับผม บางภารกิจใน World Quest ครับ เราก็ต้องใช้เจ้าตัว Time Portal ในการผ่านไปด้วยเช่นกันครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ต่อไประดับอันดับ สี่ Field Boss ครับผม Field Boss เนี่ยจะเกิดขึ้นตามจุด Field Boss มีเวลาสุ่มเกิด ผู้เล่นใน Channel เดียวกัน กรณีที่แบบแบ่ง Channel ในในในเกมนะครับ อ่า สามารถเข้าร่วมได้ แล้วก็ เวลาเราฆ่าบอสเนี่ยก็จะได้ drop item หายาก สามารถเอาไป craft เป็นไอเทม ต่อได้ในระดับสูงขึ้นนะครับต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ยมีระบบ crafting ด้วยนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวระบบ Void Nexus ครับ ตัวระบบ Void Nexus หรือ Content Void Nexus เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น Content Co-op ระดับสูงใกล้เคียงกับ Raid Boss มากๆครับผมอ่าซึ่งเจ้าตัว Mechanic เนี่ยก็จะมีหลาย Mechanic ต้องใช้ ความร่วมมือร่วมใจในการสู้มากๆครับผมต้องแบ่ง role ชัดเจน tank ดี พี เอส Healer อะไรประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็จะ reset ประจำสัปดาห์ครับผมสำหรับเจ้าตัว Void Nexus ครับผม ต่อไปก็จะเป็น Legion Boss ครับ Legion Boss เนี่ยเรียกว่าเป็นบอส landmark ประจำพื้นที่นั้นๆก็เลยก็ว่าได้ครับผม อ่าจะยากกว่า Field Boss เยอะมากๆอ่าต้องนัดเพื่อนเป็นปาร์ตี้หรือต้องนัดกิลเพื่อที่จะไปซัดมันเลยก็ว่าได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าช่วงแรกอาจจะเป็นปาร์ตี้จริงแต่ช่วงหลังไม่รู้ว่าจะสามารถโซโล่ได้หรือเปล่านะ อันนี้คิดไว้เฉยๆครับ อ่า การที่จะชนะมันได้เนี่ยก็ต้องใช้คนค่อนข้างเยอะอ่าส่วนของรางวัลก็จะได้เป็นโทเค็นพิเศษครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวโทเค็นพิเศษเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นของรางวัลระดับสูงได้ครับผม อ่าก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในคอนเทนต์อาจจะ endgame ของเจ้าตัว Chrono Odyssey ก็ว่าได้ครับผมประมาณนี้ครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็น Open World ครับ Open World ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ตอนช่วงต้นคลิปครับ ต้องบอกว่า Open World เนี่ยเกมนี้เนี่ย ทำมาค่อนข้างที่จะดีครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง คือเป็นเกมที่แม่งมีโลกกว้าง แล้วก็เดินต่อกันได้เลย ไม่ไม่ต้องมีแบบ วาร์ปเพื่อที่ข้ามไปจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เดินต่อเนื่องได้เลยครับผม เออ แล้วก็เจ้าตัว Open World เนี่ยมันจะ เรียกว่าอะไรอะ combo คอมจอยกับเจ้าตัว Dynamic Event ครับ Dynamic Event ในที่นี้ก็คือ เวลาเราเดินเดินไปอยู่บางที่ครับอยู่ๆอีเวนต์ก็เกิดขึ้นมาเลยครับอีเวนต์ขอความช่วยเหลือจาก เอ็น พี ซี อยู่ๆก็แบบมีบอสเกิดตรงหน้า หมู่บ้านโดน monster บุก อะไรประมาณนี้ครับ ให้มันรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกของ เกมนั้นๆจริงๆครับ เอออยู่เหตุการณ์อะไรจะเกิดก็จะเกิดได้แบบสุ่มอะไรประมาณนี้เออประมาณนั้นครับ ต่อไปครับผม Labyrinth Labyrinth เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในระบบ dungeon แล้วกันนะครับ อ่า ก็ Labyrinth เนี่ยแปลตรงตัวก็คือเขาวงกตครับ ก็จะมี puzzle ให้เล่น มีแบบต้องทำแบบนี้นะ ถึงจะสามารถผ่านไปได้ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันตามระดับที่ เขาวงกตนั้นกำหนดออกมาอะไรประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปครับผมก็เป็นระบบ Bounty Hunter Bounty Hunter ก็จะเป็นระบบ ล่าค่าหัวครับ แบบเลือกมาเลยว่าเออมอนตัวนี้ติดประกาศอยู่ก็ต้องไปล่ามอนตัวนี้อ่าอาจจะมีแบบมอนที่แบบระดับที่เก่งมากๆอ่าที่ต้องใช้เป็นปาร์ตี้ในการล่า อาจจะแบบต้องไปล่าบอสต้องไปล่ามอนกิกี้อะไรประมาณนี้ครับ ระบบนี้เราจะเรียกมันว่าระบบ Bounty Hunter ครับผมอ่าที่มีอยู่ในเกม Chrono Odyssey นะครับ ต่อไปครับผมระบบ PvP ครับ ต้องบอกว่าระบบ PvP เนี่ยเป็นระบบที่หลายคนอาจจะเฝ้ารอ หรือคอยติดตามสำหรับระบบนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกม MMORPG ที่แม่งเป็น PvP จ๋าเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยากถูกปะอ่ะต้องบอกว่าระบบ PvP เกมนี้เนี่ยมีไม่ได้เยอะมากอ่าอย่างแรกก็จะเป็น Duel PvP Duel PvP ในที่นี้ก็เป็นการ Duel ระหว่างเพื่อนอ่าฝึกฝีมืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างที่สองก็เป็นระบบ PvP ที่พื้นที่นั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ PvP เลยครับผม เออเข้าไปก็คือสามารถซัดกันได้เลย คือเป็นการแบ่งพื้นที่ชัดเจนครับว่าโซนนี้หัวแดงตีกันได้แน่นอนอิสระฆ่ากันได้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับปรุงยังไงบ้าง แต่ที่รู้มาก็คือยังไม่มีรางวัลอะไรที่มันได้ผลตอบแทนจากการ PvP อ่าแต่คิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีก็ได้ครับต่อไปครับผม Dynamic Event อ่าเราพูดไปแล้วก็คือเป็นการเกิดอีเวนต์แบบสุ่มที่สามารถเกิดอะไรขึ้นก็ได้ อาจจะมีแบบ เอ็น พี ซี ขอความช่วยเหลือ โดนบอสบุก โดน monster บุกหมู่บ้านใน map Open World อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ เป็นแบบ gimmick event อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเราอยู่ในโลกนั้นๆจริงๆครับ เออ ต่อไปครับผม Trial Trial เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบททดสอบที่เป็นหนึ่งในระบบ dungeon เหมือนกันครับผม เอ่อ ก็ Trial เนี่ยจะแตกต่างนิดนึงก็คือมี dungeon แบบที่ต้องสู้มอนเป็นหลักแตกต่างกับตัว Labyrinth ที่จะแก้ puzzle เป็นหลักใช่ไหมครับ เออ ประมาณนั้นครับ Trial ก็จะแบ่งเป็น คิดว่าน่าจะแบ่งทั้งโซโล่แล้วก็ปาร์ตี้ครับ เอ่อ ยิ่งเราไต่ Trial ได้แบบ tier สูงๆมากยิ่งขึ้นของรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยก็เยอะมากขึ้นเช่นกันครับผม ต่อไปครับผมระบบ Life Skill ครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในระบบที่หลายๆคนค่อนข้างชอบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมครับ เพราะว่าตอนผมเล่น Black Desert มาเนี่ยผมค่อนข้างชอบระบบ Life Skill แต่ว่ามัน จะน่าเบื่อนิดนึงถ้าเราต้อง grinding แบบ life skill บ่อยๆครับ เออ เพราะมันไม่ได้เสิร์ชแบบ grinding แบบหนักมาก อ่ะ แต่ตอนนี้เราจะไม่พูดถึง Black Desert ครับ เราจะมาพูดถึงระบบ life skill ในที่นี้ก็จะมีแบบขุดแร่ตกปลาทำฟาร์ม craft item ซึ่งระบบ craft item ของเกมนี้ที่ combo กับตัวระบบ life skill เนี่ย ในคลิปที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำให้ระบบ life skill แล้วก็ระบบ crafting เนี่ย สาย crafting เนี่ย มีการพัฒนาตัวละครเนี่ย ให้สามารถเทียบเท่ากับพวกที่เป็นสาย PvE ล้วนด้วยครับก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างดี เพราะไหนๆก็จะทำแนวเกมมาที่แบบ based on PvE ซะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำก็คิดว่าการทำให้ทั้ง Life Skill และ PvE มันสามารถเติบโตไปได้เนี่ย ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เออประมาณนั้นครับผม ต่อไปครับผม Chronotector อ่า Chronotector เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมเวลาครับ อ่า สามารถใช้เสริมพลัง Chrono Gate ได้และ Time Portal ได้ มีหลายระดับอัปเกรดได้อะไรประมาณนี้ครับ สามารถปรับแต่งได้ของแต่ละสายครับ ก็ต้องรอดูในตัวเกมจริงว่าไอ้เจ้าตัว Chronotector เนี่ยจะเล่นแล้วมันจะสนุกขนาดไหนครับ เออต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นหนึ่งในแกนหลักของเกม Chrono Odyssey เลยนะ เอออ่ะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Chrono Gate ครับผม Chrono Gate ก็จะเป็นประตูข้ามเวลาหลักของเกม ใช้เข้า dungeon เปิดเขตลับย้อนไทม์ไลน์บางเหตุการณ์ ซึ่งต้องใช้เจ้าตัว Chronotector ในการเปิดแล้วก็ควบคุมใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Chrono Gate เนี่ย เวลาเราเปิดเข้าไปแล้วเจอบอสแล้วเราฆ่าบอสได้เนี่ย จากในคลิปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนครับผม จากในคลิปที่ผมดูมา สิบเจ็ด นาทีที่เขาปล่อยมาเนี่ย เขาบอกว่าหลังจากที่เราสามารถเอาชนะบอสได้แล้วเนี่ย เราสามารถปลุกมันเนี่ยเพื่อมาเป็น Specter ที่ใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย เย้เคนึกว่าพี่ทรงจินอูครับผม จงตื่น อ่ารอดูว่าผมว่าตัว Chrono Gate จะทำให้เราสนุกแค่ไหนครับ สิ่งสุดท้ายครับผม Eden ต้องบอกว่า Eden เนี่ยยังปล่อยข้อมูลออกมาไม่ค่อยเยอะมาก แต่รู้ไว้แค่ว่ามันจะเป็นระบบ Endgame ของตัวเกม Chrono Odyssey ครับ ซึ่งในช่วง Close Beta ที่เราจะได้เล่นเนี่ย จะไม่มีไอ้เจ้าตัว Eden เนี่ยเข้ามาด้วย แต่โปรดรู้ไว้ว่าเจ้าตัว Eden เนี่ยจะมาอยู่ในเกมเต็ม แล้วก็เป็นระบบหนึ่งในระบบ Endgame ของตัวเกม Chrono Odyssey ครับผม ประมาณนั้นครับ ก็คิดว่าเจ้าตัวระบบ Eden ก็น่าจะเป็นแบบ Content Endgame เป็นลงดัน raid boss ปาร์ตี้ boss rush อะไรซะส่วนใหญ่แหละ แต่ ทำในรูปแบบที่อาจจะแบบดุดันมากขึ้นกว่าที่พูดมาของก่อนหน้านี้นะ คิดว่านะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าระบบ Endgame มันจะทำให้ดึงดูดผู้เล่นมากน้อยได้แค่ไหนครับ อ่า ก็ต้องรอดูกัน ประมาณนั้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่เข้าร่วม Closed Beta ครับ ก็โปรดจงรู้ไว้ว่าคลาสอาชีพที่จะเปิดให้เล่นช่วง Closed Beta เนี่ยก็จะมีทั้งหมดแค่ สาม คลาสเท่านั้นครับ ก็คือ Swordsman Ranger แล้วก็ Berserker ครับ ซึ่งในแต่ละคลาสอาชีพเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณน่าจะ สาม อาวุธครับ ที่ให้เลือกครับผม ก็เลือกกันเอาได้ครับ หรือจะเล่นให้ครบหมดทั้ง สาม คลาสอาชีพเลยก็ได้เช่นกันครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยในการทำคลิปถัดไปครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันครับผม บายครับ
Choose your inventory wisely, for all else will be lost. You must return to Setera before time runs out. If you fail to escape, everything you claimed will turn to dust. Descend into Eden's depths, where time is your greatest threat and fortune favors the bold. May the blessings of time guide your journey in Chrono Odyssey.